สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องพื้นฐานการลงทุนที่สำคัญ 2 อย่างนะคะ ก็คือ ETF กับกองทุนรวมค่ะ จากข้อมูลที่เราได้รวบรวมมาจากวิดีโอแนะนำการลงทุนเบื้องต้น
ใช่ครับ ทั้งสองอย่างเนี้ยเป็นเครื่องมือที่นักลงทุนนิยมใช้กันเยอะเลยนะครับ ช่วยเรื่องกระจายความเสี่ยงได้ดี แต่ก็มีความแตกต่างที่น่าสนใจในรายละเอียดเหมือนกัน
ค่ะ เป้าหมายวันนี้ของเราก็คือมาทำความเข้าใจกันให้ชัดๆ ไปเลยว่า 2 อย่างนี้คืออะไร เหมือนหรือต่างกันตรงไหนบ้าง จะได้เป็นข้อมูลช่วยตัดสินใจลงทุนกันนะคะ
ได้เลยครับ
ก่อนอื่นเลยนะคะ ทั้ง ETF หรือชื่อเต็มๆ ก็ Exchange Traded Fund แล้วก็กองทุนรวมหรือ Mutual Fund เนี่ย หลักการพื้นฐานจริง ๆ คล้ายกันนะคะ
ใช่ครับ คือเหมือนเรารวบรวมเงินจากนักลงทุนหลาย ๆ คน แล้วก็เอาไปลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆ อาจจะเป็นหุ้น ตราสารหนี้ หรืออื่น
เหมือนเป็นตะกร้าการลงทุนใบใหญ่ ๆ ใบหนึ่ง
ๆ ใช่เลยครับ ข้อดีหลักๆ เลยก็คือ การกระจายการลงทุน หรือที่เรียกว่า diversification นั่นแหละครับ มันช่วยลดความเสี่ยงได้ เพราะเราไม่ได้เอาเงินทั้งหมดไปลงกับสินทรัพย์ตัวเดียว
อันเนี้ยเป็นหัวใจสำคัญเลยนะคะ
ครับผม
แต่ทีนี้จุดที่ต่างกันชัดๆเลยนะคะ เริ่มที่การซื้อขายก่อนเลย ETF เนี่ยซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ได้เลย เหมือนเราซื้อขายหุ้นตัวหนึ่ง
อ๋อ ครับ
ราคาเนี่ยขยับได้ตลอดเวลาทำการซื้อขายเลยนะคะ อาจจะมีค่าคอมมิชชั่นเหมือนเทรดหุ้นด้วย
ครับ แล้วก็อีกอย่างคือ ราคาตลาดของ ETF เนี่ย บางทีมันอาจจะต่างจากมูลค่า NAV นิดหน่อยได้นะครับ
NAV ก็คือมูลค่าทรัพย์สินสุทธิต่อหน่วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ส่วนกองทุนรวม อันนี้จะต่างกันเลย กองทุนรวมเนี่ยจะคำนวณมูลค่าหรือ NAV แล้วก็ซื้อขายกันที่ราคาเดียวตอนสิ้นวันทำการเท่านั้น
อ๋อ คือไม่มีการเปลี่ยนแปลงราคาระหว่างวันเลย
ใช่ครับ ไม่เหมือน ETF ที่ราคาขยับตลอด อันนี้เป็นจุดต่างสำคัญที่ต้องทำความเข้าใจเลย
แสดงว่าถ้ามีข่าวอะไรแรงๆ เข้ามาระหว่างวัน คนที่ถือ ETF ก็อาจจะซื้อหรือขายได้ทันที แต่ถ้าเป็นกองทุนรวมก็ต้องรอราคาปิดตอนสิ้นวัน
ถูกต้องครับ มันก็สะท้อนความยืดหยุ่นที่ต่างกันไปเลย
เข้าใจแล้วค่ะ แล้วเรื่องความหลากหลายของกองทุนล่ะคะ มีให้เลือกเยอะไหม
โอ้โห เยอะมากครับ ทั้งสองแบบเลย มีนโยบายลงทุนหลากหลายมาก มีทั้งแบบที่ลงทุนกว้างๆ อย่างเลียนแบบดัชนีตลาดหลักๆ เช่นเซ็ต50หรือ S&P 500
แบบนั้นก็จะกระจายความเสี่ยงได้ดีหน่อยนะคะ
ใช่ครับ แต่ก็มีแบบที่เจาะจงเฉพาะกลุ่มอุตสาหกรรมไปเลยก็มี เช่น กองทุนหุ้นเทคโนโลยี กองทุนพลังงานสะอาดอะไรแบบนี้
ซึ่งถ้าเจาะจงแบบนี้การกระจายความเสี่ยงก็จะน้อยลงหน่อย แต่ก็มีโอกาสโตเยอะถ้ากลุ่มนั้นมาแรง
ถูกต้องครับ ก็ต้องดูนโยบายดี
แล้วการทำกำไรล่ะคะ มาจากทางไหนได้บ้าง
ๆ หลักๆ ก็คล้ายๆกันครับ คือมาจากราคาที่เพิ่มขึ้น หรือ Capital Gain ตอนที่เราขายหน่วยลงทุนคืน
ค่ะ
กับอีกทางก็คือเงินปันผลหรือ Dividend ถ้ากองทุนนั้นๆ เขามีนโยบายจ่ายปันผลนะครับ
ซึ่งเราอาจจะเคยได้ยินคำว่า dividend yield หรืออัตราผลตอบแทนจากเงินปันผล
ครับ แต่ก็ไม่ควรดูแค่ตัวนี้นะครับ ต้องดูผลการดำเนินงานโดยรวมที่เป็นมาตรฐานด้วย เพราะมันเป็นวิธีคำนวณที่เป็นกลางทำให้เปรียบเทียบผลงานกองทุนต่างๆ ได้ง่ายขึ้น
เข้าใจค่ะ ทีนี้มาถึงเรื่องที่หลายคนอาจจะกังวล คือเรื่องค่าใช้จ่าย ETF เนี่ยจะมีค่าธรรมเนียมการจัดการรายปีที่เรียกว่า expense ratio นะคะ
ครับ
แล้วก็อย่างที่บอกอาจจะมีค่าคอมมิชชั่นตอนซื้อขายเหมือนหุ้น
ใช่ครับ แล้วก็ต้องดูเรื่องสภาพคล่องหรือ liquidity ของ ETF ตัวนั้นๆ ด้วย บางทีตัวที่ไม่ค่อยมีคนซื้อขายอาจจะขายยากนิดนึง
อ๋อ จริงด้วยค่ะ แล้วกองทุนรวมล่ะคะ
กองทุนรวมนอกจาก expense ratio ที่มีเหมือนกันแล้วเนี่ยอาจจะมีค่าธรรมเนียมอื่นๆ เพิ่มเติมได้อีก เช่น ค่าธรรมเนียมการซื้อขายหรือ sales load
ที่เคยได้ยินว่ามีแบบจ่ายตอนซื้อ front end หรือจ่ายตอนขาย back end ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ พวกนี้เป็นข้อมูลสำคัญมาก ต้องอ่านหนังสือชี้ชวนให้ละเอียดเลยครับ ในนั้นจะบอกหมดเลย ทั้งเรื่องค่าใช้จ่าย ความเสี่ยง ผลงานย้อนหลัง เงินลงทุนขั้นต่ำด้วย
สำคัญมากเลยนะคะ ต้องอ่านให้ดีก่อนตัดสินใจ
ครับผม
แล้วเรื่องการบริหารจัดการล่ะคะ ใครเป็นคนดูแลเงินลงทุนของเรา
ถ้าเป็นกองทุนรวมส่วนใหญ่นะครับ มักจะเป็นแบบ active management คือจะมีผู้จัดการกองทุนมืออาชีพ คอยเลือกสินทรัพย์ คอยซื้อซื้อขายขายให้เรา โดยเป้าหมายก็คือพยายามสร้างผลตอบแทนให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้
แต่ก็ไม่ได้การันตีผลตอบแทนใช่ไหมคะ
ไม่มีการการันตีครับ แล้วเราก็ต้องเสียค่าธรรมเนียมการจัดการส่วนนี้ไป ไม่ว่าผลงานกองทุนจะบวกหรือลบ
อ๋อค่ะ ส่วน ETF ล่ะคะ
ETF เนี่ยมีทั้งสองแบบเลยครับ มีทั้งแบบ passive คือลงทุนล้อตามดัชนีไปเรื่อยๆ แบบนี้ส่วนใหญ่ค่าธรรมเนียมจะถูกกว่าแบบ active มาก
แล้วก็มีแบบ Active ที่มีผู้จัดการบริหารเหมือนกองทุนรวมก็มีให้เลือกเหมือนกัน
ใช่ครับ มีให้เลือกหลากหลายมากขึ้น เดี๋ยวนี้
สรุปง่ายๆก็คือทั้ง ETF และกองทุนรวมเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับการกระจายความเสี่ยงนะคะ แต่ก็จะต่างกันในเรื่องวิธีการซื้อขาย ราคาที่เปลี่ยนแปลงระหว่างวัน แล้วก็โครงสร้างค่าธรรมเนียมบางส่วน
ครับผม การจะเลือกลงทุนแบบไหนเนี่ย จริง ๆ มันไม่มีคำตอบตายตัวนะครับ ขึ้นอยู่กับเป้าหมายของแต่ละคน สไตล์การลงทุนที่ชอบ แล้วก็ความสะดวกด้วย การศึกษาข้อมูลให้เข้าใจจริง ๆ เนี่ยสำคัญที่สุดเลยครับ
ค่ะ ก็นี่คือสาระสำคัญที่เรากลั่นกรองมาให้จากการสำรวจข้อมูลในวันนี้นะคะ ลองคิดตามกันดูนะคะว่าความแตกต่างเรื่องการซื้อขายแบบเรียลไทม์ของ ETF กับการซื้อขายณสิ้นวันของกองทุนรวม แบบไหนที่น่าจะเหมาะกับสไตล์เรามากกว่ากัน หรืออาจจะมีแง่มุมไหนที่ฟังวันนี้เราเพิ่งอ๋อ เข้าใจชัดเจนขึ้น
ครับ ลองพิจารณาดูครับ
อยากชวนให้ลองคอมเมนต์เข้ามาคุยกันหน่อยนะคะว่าได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ จากการเจาะลึก ETF และกองทุนรวมในครั้งนี้บ้าง และแน่นอนค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่อง Brief and Better นะคะ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆ ที่เราคัดสรรมาให้โดยเฉพาะ เพราะเราอยากเห็นคนไทยทุกคนประสบความสำเร็จค่ะ
ครับผม แล้วพบกันใหม่ครับ
สวัสดีค่ะ